นี่มีทอนเลยนะเงินค่าน้ำแข็งกันนะ เวียไปทางไหนมากกว่า2-3 มื้อน่ะ
ไป
ใช่ของ
แหน่
โอ้ยงานตึงตังตึงตัง
อืม
เธอเดียว นะครับ อันนี้ผู้ขุดก็ขุดไปนะครับ 60 ต้น มีทอนเลยนะเงินค่าน้ำแข็งกันนะ เวียไปทางไหนมากกว่า2-3 มื้อน่ะ
ไป
ใช่ของ
แหน่
โอ้ยงานตึงตังตึงตัง
อืม
ไปเลย
ว่า ญี่ปุ่นไงพวกไงกองของนี่ไปจุก
ไปได้บ่ลูกพี่ได้
อืมคักหลายแล้วคักหลาย พอแล้ว
นี่ครับ ปลูก หมาก สีดาหรือว่า ฝรั่งนะครับ นี่ครับ ห่างกัน2 เมตร 50นะมีอยู่60 ต้นนะครับ ต้นละ40 บาท นะครับ อันนี้ก็ฮักก็เห็นหนาเห็นหนวด ไปเที่ยวมานะครับโอ้ นี่ครับแต่ละหลุมให้มันห่างกัน2 เมตร 50นะครับนี่ครับ
จักต้นน่ะจักต้นน่ะ ได้เมื่อจักต้นกูบ่ะ
โดย ทีมงานธงไซซาวด์ นะครับ และธงไซมิวสิก นะครับ
12
5 แถว
จักเม็ดนี่
นี่ครับกำลังขุดหลุม
ได้ละ
การระยะนะครับ
3
ห่างกัน2 เมตร2 เมตร 50นะครับ กำลังพอดีงามนะครับ
4
ดีเอาไปใช่พอดี ปาดโธ การเป็นงานเป็นการเป็นงาน
โอ้เป็นการเป็นงานอยู่ เห็นว่าก็ได้บ่ได้ไปน้ำหมู่บ่ได้ไปเฮ็ดงานน้ำหมู่ก็ได้ปลูกบักสีดาก็เฮ็ดงานด้วยกันละ
มาจังได
ลูกพี่ ถามนะไปทางไหนมากก็
โอ้ยเอาละ
<laughs> เฮ้อ คือบ่เฮ็ดหน้าเฮ็ดหนวดซะดอก
นั่นละบ่นี่
มันก็ดึงไว้อีกแล้ว
เอาโอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับตอนปลูกนะครับอันนี้กำลังการระยะหลุม
ดึงขึ้นไปเลย
นะครับ
โอแมนหัวหน้า อันนั้นระยะมันซื้อ
บอก เอาสั่น
ระวังไว้เสียสองต้นพอดีมันเป็นสองฝั่งน่ะ แหมันซื้อกันพอดี เห็นนะ ระวังสู้กัน เดี๋ยวละสองต้น เอ้ยวะทั้งนั้น ออกกัน
ถูกลง
จุดตรงไหนมันสิหักกัน
เราไปเฮ็ดงานแล้ว
นี่ครับเขาย้ายไว้นะครับกับ ผู้
เราอย่าเหมาะเราไปนั่นบ่
ขุดกับขุด นะครับ
เก็บ
<coughs> ขุดหลุม นะครับหลุมเอาเลือกบ่นะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง นะครับเอาประมาณนี้
แกะแกะ
นะครับยังก็
แกะ
อันนี้ก็เติมน้ำมันให้ลิกไปนะครับว่า ดินแข็งว่าซั่น
แข็งดิบอกเขา
นี่ อันนี้เราก็ย้ายปุ๋ยไปพร้อมนะครับใส่ไว้ใส่ไว้นะครับเราจะมาลงปลูกเท่าเดียว นะครับ อันนี้ผู้ขุดก็ขุดไปนะครับ60ต้น นะครับ โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตในเบื้องนะครับตอนนี้เขาปลูกกัน นะครับ นี่ครับ
สองหน่วย
กำลังปลูกนะครับ อันนี้ไฟหดน้ำนะครับน้ำไหลนะครับ
อืม อืม
ฝรั่ง ไร้เม็ด นะครับหรือว่าบักซีดาไร้เม็ด
พันหยังก็บอกเขานะแหม่
พันไร้เม็ด
ชื่อมันแหม่
ฮะ พันจิมซู
กิมจูกิมจู
จิมซูจิมซูนี่แหละ พันหยังแต่ว่ามันออกมามากกับขายให้เขาเห็นบ่ นี่ผู้ ฝ่ายตลาด เตรียมตลาดไว้แล้วบ่
ว้าย อุดรนั่น จัดไปเลยดิ
เอื้อนคือได้ยินข่าวว่า ที่ว่าเมียรับบักซีดาไปขายเลยว่ะ
โอ้เขาก็ปลูก <laughs> โอ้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 เขาก็ปลูกกับมันใหญ่ก่อน
<laughs> ได้ยินข่าวซะดอก คือว่าบักซีดาสวนมาปลูกหรือว่าที่เมาเบิดคือว่าซั่นบ่
เออฉันแหละ
นี่ครับวิธีการปลูก
เอาดินร่องครับเอาปุ๋ย ดินปลูกร่องก่อน
ต้องรีบใบออกพร้อมนะครับ
ให้มันปรุงครับตามไหม มันเกิดขึ้นมาไหม เดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาครับแตกมาที่
เอาโอเคครับประมาณอีก
3-4 เดือน
1 เดือนนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่ง นะว่าจะเป็นจังไดนะครับ1
อีกบ่ที
เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งกัน นะว่าสิเป็นจังไดนะว่าสิติดบ่ติดสิเป็นจังไดเฮาจะมาทันรุ่นกันประมาณอีก1 เดือนนะครับ สิงามบ่งามอยู่กับผู้หดน้ำเพิ่นว่า ผมย่านแม่นน่ะ มันเมาแล้ว <laughs> มันเมาแล้ว ย่านมันล้มเบิดอยู่แล้วว่า <laughs> เจ้าบ่มาก็พูดแล้วบัก แม่น นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ อีกประมาณ 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ปัดโธ่ คือว่าไอ้